เอาอะไรไปกิน ข้าวเหรอ
ไปเล่นดูไก่ย่าง ไปเดินเล่นดูลาย
โอ้โหเสื้อส้ม
ไม่หาอยู่
เย้ ลุย
เนี่ย
นี่ต้นไม้เป็นรูปหัวใจเห็นปะ
คงไม่นั่งแล้วมั้งนะพี่ป๊อปอ่ะ แก่แล้วไงเดี๋ยวหัวใจวาย
ช้าอยู่ที่พี่ขับครับไปเรื่อยๆเลยแซงได้แซงกันเลยครับแซงได้แซงกันไปเลย
ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับนายโจที่ช่องหยั่งแจ่มนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่พุทธอุทยานหลวงพ่อทวดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับรบกวนท่านผู้ชมกดไลค์นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะครับรบกวนกดให้ผมด้วยนะครับที่อยู่มุมด้านล่างขวานี้นะครับ ยังไงก็รับชมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาไหว้หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกกันนะครับ อยู่ที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ดูกันนะครับว่ามีอะไร
ขอเชิญทุกท่านนะคะ ที่เพิ่งมาถึงสถานลานบุญแห่งนี้นะคะ ก่อนท่านจะเข้าไปกราบไหว้สักการะขอพรองค์หลวงพ่อทวดทางด้านในนะคะ ขอเชิญทุกท่านลอดท้องช้างเพื่อความเป็นสิริมงคล ร่วมบุญได้ตามจิตศรัทธานะคะส่วนทางด้านนี้ขอเชิญทุกท่านนะคะร่วมบุญ ร่วมจารึกชื่อจารึกนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่าน ลงบนแผ่นโพทองค่ะหนึ่งแผ่นโพร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทสามารถเขียนชื่อได้ทั้งครอบครัวนะคะท่านที่เดินทางมาพร้อมครอบครัวหรือเดินทางมาคนเดียวก็สามารถทำบุญร่วมกันเขียนร่วมกันได้ค่ะ หรือจะร่วมบูชาใบโพธิ์ ความเป็นสิริมงคลให้ท่านขับขี่ปลอดภัยนะคะ ลอดท้องช้างนะคะ ให้ท่องคาถาด้านหน้า เดินลอดท้องช้างสามรอบตามลูกศร สามารถร่วมทำบุญได้ตามจิตศรัทธานะคะ
พี่พี่ ก็ไป
ได้อะไร
พี่
แบบไม่บอกไม่ดู
น้อยหน่าคนละครึ่ง เอาไหมสองโลร้อย
ไหน
อะไร
นี่ไงฝั่งโน้นอ่ะ
ไหนน่ะ
อะไรอะไร
อ๋อ อร่อยเอออร่อยป่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ โอ๊ยแต่มันดูดำทำไมมันดูดำอ้นมัน
ฮะ นั่นไงนู่นนู่นเต็มเลย
อ๋อ
เออ
ร้านคนละครึ่งมีหลายเจ้า
อยากกินน้อยหน่าเนื้อมากกว่า
อันนี้อะไรมะนาวเหรอหรืออะไรอ่ะ
มะนาว อ๋อพุทราพุทรา อ๋อถุงเล็ก
อืมอืมอืมตะกี้เห็นยังหลับอยู่เลยเนี่ย ฮะ ตะกี้เห็นยังหลับอยู่เลย <laughs>
ขอเชิญทุกท่านลอดท้องช้างเพื่อความเป็นสิริมงคลร่วมบุญได้ตามจิตศรัทธานะคะ ทางด้านบุญเขียนแผ่นโพธิ์ทองคล้องพวงมาลัยถวายช้างเผือกช้างคู่บารมีองค์หลวงพ่อทวดค่ะ หนึ่งแผ่นโพร่วมบุญหนึ่งร้อยบาท สามารถเขียนชื่อได้ทั้งครอบครัวนะคะ
แล้วท้องช้างไหม
ท่านที่เดินทางมาพร้อมครอบครัวหรือเดินทางมาหลายท่าน
รอดเลยเนาะ มีแบงค์ป่ะ
ก็สามารถทำบุญร่วมกันเขียนร่วมกันได้ในหนึ่งแผ่นนะคะ
อะไร แบงค์
หรือจะร่วมบูชาใบโพธิ์ไปแขวนหน้ารถ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้ท่านขับขี่ปลอดภัย ใบโพธิ์ที่เรานำมาให้ท่านร่วมบูชา
แบงค์ยี่สิบ
ก็ได้ผ่านพิธีพุทธภิเษกปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ต้องต่อคิวก่อนอุ้ย ต่อคิวก่อนอึ๊บ
ลอดท้องช้างให้ท่านทางขวาด้านหน้าเดินลอดท้องช้างสามรอบตามลูกศรนะคะ
ตังร่วงดูเลขดิ สี่สาม
อืมต้องใส่
อ่ะไป
อ่า เอาไว้นี่ สถานใช่
ขอเชิญทุกท่านลอดท้องช้างเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ร่วมบุญได้ตามจิตศรัทธาค่ะ ส่วนทางด้านนี้ขอเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมบุญ ร่วมจารึกชื่อจารึกนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านลงบนแผ่นโพทองนะคะ หนึ่งแผ่นโพร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทสามารถเขียนชื่อได้ทั้ง
อ้าวที่จอดข้างล่างได้เหรอ
เออ
ครอบครัวนะคะ
ไม่รู้
ท่านที่เดินทางมาพร้อมครอบครัวหรือเดินทาง
ก็เดินน่ะดีแล้วเราจะได้เห็นร้านมีคนละครึ่งด้วยไง
ดวงด้วย ดวงด้วย
เออ
สามารถทำบุญร่วม
เด็ดเด็ดยังเด็ดแล้วเหรอ
ยังแล้วอ้นเด็ดยัง
ยังสิบสิบสองล้านเลยนะ
พี่สาพี่สา พี่สาพี่ป๊อปได้ละ
ฮะ
พี่สากับพี่ป๊อปได้คนละครึ่ง
ตะกี้ตะกี้อะไรร่วงนะสี่สามเหรอ อืม นี่ไปนี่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 ก่อน แต่ตรงนั้นน่ะนี่ระฆัง นี่ระฆังนี่
นะคะ เข้ามากราบไหว้ขอพรขอพระทวดชุดบูชาทำบุญได้ตามกำลังศรัทธานะคะ ด้านนี้บูชาเทวดานพเคราะห์เทวดาประจำวันเกิดค่ะ ชุดบูชาจะเป็นชุดช้างตามวันเกิดทำบุญบูชาได้ตามกำลังศรัทธานะคะ ถ้าอยากกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ ชุดบูชาจะเป็นไก่นะคะ และมีธูปตัวเลขให้ท่านได้นำไปจุดค่ะทำบุญบูชาได้ตามกำลังศรัทธานะคะ
ไข่เหรอ
เรียนเชิญทางด้านนี้ได้เลยค่ะ
เออ ยืนไหว้พระตรงนี้
ยืนตรงนี้เลยเนาะ
เห็นร่มๆนะ
ต่อไปธูปเทียนตามกำลังศรัทธาเชิญเข้ามาด้านในนะคะ จะอยู่บนพานทองด้านในค่ะ ด้านหน้าจะเป็นชุดบูชากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อทวดประจำวันเกิดกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกับองค์หลวงพ่อทวด จะใช้เป็นช้างคู่บารมีตามสีวันเกิดของตัวท่านเองนะคะ ท่านเกิดวันอะไรเข้ามาแจ้งได้เลยนะคะ
ต้องมาอีกรอบหนึ่งปะเนี่ย เราต้องไล่ทองสุก <laughs> หรือที่อื่น
แต่เราไปพักที่อื่น
นะ
ที่อื่น
แล้วมาอีกทีหนึ่งก็มาที่ไหน
อ๋อนู่นเลยโบนันซ่า
ตะกี้ไงอะไรนะ The Secret หรืออะไรนะตะกี้
อ๋อไอ้แคนตัส
ชื่ออะไรแคนตัสเหรอ
ที่กำลังสร้างใหญ่
ยังไม่เสร็จเลย ไหนเขาไม่มีเหรอ เขาไม่มีเหรอ มีปะ
ทองไหว้พระตามกำลังศรัทธาเชิญเข้ามาด้านใน
เอาเขาไม่มีให้ล้วงเหรอ
ด้านหน้า
ด้านนี้กราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภขอได้ไหว้รับกับไอ้ไข่นะคะ ชุดบูชาทำบุญตามกำลังศรัทธาเรียนเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ
เพิ่นได้หมด เพิ่นแบบยาง
เนาะ
แหมยิ้ม
ยิ้มอะไร
ใครชอบกันแน่เลยปิ้งย่าง
ชอบใจ ชอบแต่มันจะเหมือนว่าว่าปิ้งย่าง
อ๋อ แสดงว่าอ้นชอบเหรอ
มันเหมือนเป็นการแสดงเปิดไงชอบ
เออใช่ใช่ใช่วันนั้นที่เห็นเห็น
ได้ที tag team กันใหญ่
นะ
ได้ที
คู่คู่กันใหญ่
หาคน tag team กันใหญ่
อ้นก็เลยอ้นก็เลยไปว่ากินปิ้งย่างพ่อแบทเนี่ยวันนั้นน่ะที่ที่ปีไปที่ไอ้ที่อ้นออกไปเชียงใหม่คราวที่แล้ว
ที่ไปจ่ายค่าที่ดิน
ที่น้องไม่ได้ไปที่จ่ายที่ดิน
ใกล้ที่โรงเรียนดารา ข้างกะลาม
ปิ้นหรือเปล่าปิ้นหรือ
วันนั้นที่ปีไปที่ไปกินที่
ปิ้นหรือดารา
อ๋อนี่อยู่เชียงใหม่กันเจ้า นี่ก็อยู่เชียงใหม่เหมือนกันเนอะ
การ
อ๋อพอดีแม่อยู่กรุงเทพลูกเรามางานแต่งงานหลานที่เขาใหญ่เนี่ย แต่งวันพุธ อยู่สารปีน้องอยู่เชียงใหม่อยู่อำเภออย่างครับ อ๋อหนองหอย
ใกล้ๆกันนะคะ
ที่อยู่สารปี
รอดเปล่า เลขออกยัง
ยัง
เอาพี่พี่สาความอย่างนั้นก็มองเห็นเลขเหรอ
ยัง มันต้องให้ไหม้หมด
เลขอยู่ฝั่งไหน
ลามหมดเนี่ย
เดี๋ยวต้นต้นธันวานี่ก็ว่าจะ
อย่าอย่าอย่าเขย่านะครับ เดี๋ยวมันหัก
อ๋อวางไว้เฉยๆ
ต้องวางครับ
อ๋อ
นี่ไงเลขออกแล้ว เพราะมันจะหักไงเหมือนทูบทูบข้างบนไง
ครับครับอ๋อ
ถ้าถ้าเขย่าเขย่าปุ๊บเดี๋ยวก็จะหักปลิวมันเป็นขี้ขี้เถ้า
ไปจากไหนครับเนี่ย
ผมอยู่กรุงเทพครับ แต่บ้านอยู่ที่เชียงใหม่ก็มีครับ
อ๋อ
อยู่
ไหนอะ
ผมสันทราย
อ๋อสันทรายอ่ะนี่อยู่สารพี
แม่โจ้ พี่คนนั้นอยู่หนองหอย
นี่นี่เขาเพิ่งลงมาจากเชียงใหม่วันนี้ค่ะ
บินลงมา
ใช่บินลงมาวันนี้ค่ะ แล้วก็เลยมาโคราชวันนี้
รอก่อนเนาะ ของพี่สาปักหงายอ่ะ
เพื่อนก็อยู่ หนองหอยเหมือนกันอยู่วัดเมืองศาสตร์
อ๋อวัดเมืองศาสตร์
เข้าไปอยู่วัดเมืองศาสตร์
ก็เธออันไหน
ฮะ
อันไหน
อันนี้ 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 ว่าเมืองศาสตร์บอกข้างๆขนส่ง
ของพี่สาเห็นแล้วนะเลขเจ็ดข้างบน
เลยการหนองหอยไปอ่ะ เข้าไปตรงใน นั่นละตรงเข้าไป ตรงเข้าไปตรงในบ้านเพื่อน นี่ลูกบ่าวเป็นครูสอนอยู่สารปี โรงเรียนสารปีวิทยาคมอ่ะจำ เดี๋ยว เรียนจบมชแล้วก็ทำงานอยู่ที่พุ้นเลยแล้วก็รีบมากรุงเทพเลย เดี๋ยวลูกบ่าวอยู่บ้านต้องขึ้นไปช่วย กลับไปกรุงเทพก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาต้นเดือนต้นเดือนก็จะขึ้นเชียงใหม่ ใช่ได้ช่วงที่ผ่านมาน่ะคนเยอะขึ้นเชียงใหม่เต็มเลย
หึ <laughs> ต้องให้ลมเนาะต้องเป่าอ่ะ มันจะได้เร็ว
เชียงใหม่ ช่วงนี้คนเยอะ ช่วงเทศกาลดอยสุเทพก็ต้องขึ้นขึ้นรถสองแถว
มาลุ้นกันนะครับว่าได้เลขอะไร
คือแบบไม่มีที่จอด แล้วรถมันติดอ่ะ อันตรายด้วยไง แล้วเครื่องขึ้นสบายเลย
Amazing อ่ะ
ขึ้นเลยเนี่ย
ยังไงอ่ะ
คือคือยังไง
จะเยอะ
เจ็ดแล้วเจ็ดบน
จะเยอะที่ตั้งใจไว้
อ๋อคือเลขจะออกมาเลยเหรอ
ทำมีแปดได้อีกตัว
เงียบดิ เดี๋ยวเลขเคลื่อน
ไม่เป็นไรนี่ไงไม่เคลื่อนอะไรเนี่ย
อ๋อแล้วอันไหนของพี่สา
อืม
อ๋อ
อยู่ในครับพี่ใช่เขาปักข้างใน
ข้างในเลยเหรอ อ๋อ
ไม่ขอไฟแช็กเลยดิ
อันนี้
เพราะว่าอันเนี้ยจุด
เก้าเลย
โอ้มี
ไปปากหัว
สามตัวด้วยนะ
มีอ่ะสามตัว เธอวางผิด
ระวังนิ้วก้อยพี่สาว
ลวดต้องอยู่ตรงนี้
เสร็จแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้ยเราทั้งล่มทั้งอะไร
ว่าอะไรมั้ง
ติดตามเอาขนมมาฝากมีขนมอะไร
ได้เลขอะไรพี่สา ดูได้ในใจนะ
นั่นไงบูชาแล้วก็มีที่ไง จะขึ้นเลข
อืมเห็นนะ
เห็น รอบหน้าพี่สาขับปอร์เช่มาเลยเว้ย
เหรอ
อืม
เอางั้นเลยเหรอ
เออ
ปอร์เช่เท่าไหร่
<laughs> ถามถามเลยเท่าไหร่
ได้ไปจองก่อนไง
อ๋อต้องจองก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวฝากแกไปโชว์รูมเลยนะบอกขอราคาสีแรกก็ได้คันหนึ่ง
เนี่ยเอาสีอะไรเลยก็ได้เอาสีเดียวกับเสื้อเลยไหม
บอกว่าวันที่หนึ่ง
<laughs> อืม
บอกไม่ต้องมัดจำจ่ายสด
จ่ายสดเลยฮะ
อืม
บริการดีมีทิปอีกด้วยฮะ เดี๋ยวให้ขับส่งลงสับขับลงไปส่งที่ภูเก็ตเลยเนาะ
อืม
อืม เดี๋ยวจะเป็นเบิ้ลอีก เบิ้ลไหม คิดว่าน่าจะเป็นเบิ้ลแล้วแหละ
มันแล้วแต่ใครจะมอง
เอออาจจะมองไม่เห็นเหมือนกันไง
เพราะว่าน่าจะเป็นเบิ้ลแล้ว
สนใจสนใจว่าลุกขึ้นมาส่องบ้าง <laughs> อะไรเบิ้ลเบิ้ลกัน
อ๋อไม่ใช่ไม่เบิ้ล
อืมที่สาม อืม
ชันละชันละชันแล้วนะ
เต็มเต็ม
ชันแล้วเนอะ
อื้อหือ
เต็มเต็มทูบอันทูบอันไหนอะทูบอันไหน
ไปหาเลขเลย ฮะ อันนี้อันที่ไฟเขียว
อ๋อ
เห็นไหม
อ่ะ
หมด เรียบร้อย
แล้วแต่วิจารณญาณแต่ละคน
ใช่แล้วแต่วิจารณญาณ ถ่ายรูปหรือเก็บไว้มั่งอ่ะได้ไหมไอ้ไข่เนี่ยเออ
อืมเก็บไว้ในนี้ไหม อ้นลืมเลยอ้นรีบมาเลยลืมลืมนั่นเลยลืมลืมเอาขาตั้งตั้งเออ
อ๋อไอเซลฟี่เหรอ ไอขาตั้งออก ก็ถ่ายไม่ต้องให้ติดป้ายเดี๋ย สวยๆเออ
แผ่นทองแผ่นทองมันน่าจะเตียวมันจะเข้ามือได้ง่าย
ไหนอะ อ๋อแสดงว่าของแท้
แต่ขับบักเข้าหน้าผาก
นะ ตาเล่นออกไหม
อ๋อนั่นไงทุ่งทานตะวัน
ไม่ใช่มั้งทำไมมันน้อยอะ
ใช่ ไม่ใช่คนละที่ไปไปตรงนู้นก่อนไหม สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับ ยังไงต้องฝากรบกวนติดตามคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ